เด็กนักเรียนชั้นม.2 ที่ไปกดน้ำจากตู้น้ำอะค่ะแล้วก็ถูกไฟดูดจนเสียชีวิตงานกีฬาสีของโรงเรียนใช่ไหม
ค่ะ ยังไม่รู้ว่าสรุปว่าคุณครูใช้ให้ไปปิดสวิตช์เบรกเกอร์ด้านหลังหรือว่าไปเปิดหรือปิดแต่ตอนนั้นฝนตก
ใช่
น้องตัวเปียกพื้นเปียกเบรกเกอร์เปียก
จริงแล้วก็ไม่มีใครเข้าไปช่วยน้อง
ใช่ค่ะ
ปล่อยให้น้องถูกไฟดูด
ได้ข่าวว่ามีเพื่อนพยายามจะเข้าไปถีบแล้วจังหวะแรกแต่ถีบไม่หลุดแล้วตัวเองโดนดูดมาด้วย
ใช่
เลยทุกคนเลยกลัวว่าจะโดนดูดตามก็รีบตะโกนช่วยแต่ไม่ทัน
ค่ะ ตอนนี้ก็เลยมีการแชร์กันในโลกออนไลน์สำคัญเลยก็คือวิธีการช่วยเหลือ
ค่ะ อืม
คนที่ถูกไฟดูดไฟช็อตวิธีการช่วยเหลือที่ถูกต้องเป็นอย่างไรอันนี้ต้องเรียนรู้เอาไว้
จริงค่ะ
ควบคู่กับเรียนรู้การช่วยชีวิตเวลาที่มีอะไรติดคอทีนี้พอมันเกิดเป็นข่าวก็เลยมีการไปตรวจสอบค่ะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลงพื้นที่ไปนะคะไปตรวจสอบตู้น้ำในโรงเรียนในเขตพื้นที่การดูแลปรากฏว่า ไม่ผ่านเกณฑ์เพียบเลยน้องชมพู่
อุ๊ยแล้วมีแต่เด็กอยู่ในโรงเรียนน่ะ
มันทำได้ยังไงไม่ผ่านเกณฑ์แบบนี้ได้ยังไงไม่ได้มาตรฐานน่ะเสี่ยงอันตรายมากนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนะคะอันนี้เป็นภาพตัวอย่างไม่ใช่ภาพตู้กดน้ำในโรงเรียนที่เกิดเรื่องที่เป็นข่าวนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นภาพตัวอย่างที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ คือมันมีสายไฟอ่ะฉนวนหุ้มภายนอกฉนวนด้านในเขาหุ้มสายทองแดง2เส้นแยกออกจากกัน
ค่ะ
ป้องกันไม่ให้ทองแดง2เส้นมันไปแตะถูกกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
แต่ ช่างตอกตะปูกลางสายไฟเห็นไหมคะ
เดี๋ยวนะอันนี้จับฉลากมาเป็นช่างได้หรือว่าไม่รู้จริงๆหรอ
ตอกตะปูกลางสายไฟ
จริงๆลักษณะของการเชื่อมสายไฟหรือเดินสายไฟจะมีตัวอุปกรณ์ที่มันล็อกภายนอก
ใช่เป็นเหมือนก้ามปูตอกยึดสายไฟเอาไว้ใช่ไหมน้องชมพู่
ใช่ ค่ะ
มันมีเหรอคะตอกตะปูไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ
ตอกไม่ได้ด้านในก็เสียหายนะสิ
คนก็เลยไปคอมเมนต์กันเพียบเลย ช่างหรือช่วยคะ
ช่วยค่ะ บอกเลยค่ะช่วยค่ะ
ช่างหรือช่วยคะ
อันตรายมากนะ
แบบนี้มันได้เหรอคะคนก็เลยไปบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์ที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ถ้ามันเกิดเรื่องไม่คาดคิดเหมือนที่เป็นข่าวมีคนบาดเจ็บหรือมีคนเสียชีวิตจะเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุไม่ได้นะ
อืม
แบบนี้ต้องเรียกว่าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วดำเนินคดีเอาผิดช่างไปเลย
ถูกต้องไม่งั้นเขาไม่มีหลักการเรียนการสอนวิถีช่างนะคะเขาจะต้องรู้เบื้องต้นอะไรไม่อันตรายอะไรอันตรายอย่างเงี้ยอันตรายมาก
ค่ะ อันตรายจริงๆตอนนี้นะคะก็เลยมีการปรับแผนมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษาทุกแห่งเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่ให้ทั่วเลยไปตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยในโรงเรียนซึ่งก็ควรตรวจสอบไม่ใช่แค่ตู้กดน้ำให้มันชัดให้มันชัวร์สายฟงสายไฟอะไรทุกอย่างคือมันต้องปลอดภัยเพราะน้องๆนักเรียนเด็กและเยาวชนความหวังของชาติอนาคตของชาติจะมาบาดเจ็บเสียชีวิตกับเหตุการณ์ที่มันประมาทแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้โรงเรียนไหน มีการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าสำหรับใช้งานภายในโรงเรียนนะคะต้องแจ้งเขตพื้นที่ให้รับทราบ
ค่ะ
ว่าติดตั้งตรงไหนอย่างไรจะได้มีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอุปกรณ์ให้เห็นเขาว่ากันว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเจ้าหน้าที่ของสพฐ.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะไปตรวจสอบทุกเดือน
ดีมากนะคะซึ่งเราจะรายงานเรื่องของเหตุการณ์ไฟไหม้หรือว่าไฟดูดเนี่ยกันเป็นประจำนะสาเหตุก็เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรบ้างล่ะระบบไฟที่ชำรุดบ้างล่ะอากาศบ้านเราอ่ะคุยกับพี่ก๊อฟไปเมื่อวานพี่มิวเวลาร้อนมันร้อนจัดพวกอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่นอกบ้านหรืออยู่ใต้หลังคาบางทีมันมีการเปื่อย
ค่ะ ใช่ จริง
การชำรุดได้แล้วพอเข้าหน้าฝนมันก็มีเรื่องของน้ำที่รั่วที่ซึมเข้าไป
ค่ะ
มันก็ทำให้ก่อเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้
ใช่
ซึ่งอย่าประมาท
จริงๆไปตรวจเดือนละหนยังไม่รู้ว่าน้อยไปหรือเปล่าด้วยซ้ำ
6 เดือนครั้งก็ยังดีอย่างบ้านผู้จะมีจุดที่แบบตรวจไฟไว้เลยเงี้ยถึงเวลาถ้ามีปัญหาก็เรียกมาเช็คเช็คทีก็อันไหนชำรุดก็ให้เขาเดินไปเช็คซะเลยเพราะเรามี่เด็กไง
ใช จริงๆอันตรายมากจริงๆนะคะ
ค่ะ
ก็ฝากตรวจสอบกันให้ทั่วถึงทุกโรงเรียนเลยนะคะ
ค่ะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์น่าเสียใจเกิดขึ้นนะคะ